สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเชลมาคุงอีกเช่นเคยนะครับ กับขยี้Z News สำหรับวันนี้ครับ ผมยังคงขอเกาะกระแสในโลกโซเชียลอีกเช่นเคย กับเรื่องของการชี้ครับ ชี้นิ้วฮะ ใช่แล้วฮะ ถ้าชี้ต่างๆในการ์ตูนนะครับ หรือว่าเกมต่างๆ ที่เราพบเห็นกันตามอินเทอร์เน็ตนั่นนะฮะ เป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งท่าชี้ต่างๆเหล่านี้ครับ ก็กลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของเหล่าตัวละครนั้นๆไปเลยทีเดียวก็มีฮะ วันนี้ครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมไหนหรือว่าการ์ตูนเรื่องไหนบ้างครับ ที่มีเหล่าตัวละครออกมาชี้นิ้วกัน แล้วการชี้แต่ละแบบเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ ว่าด้วยเรื่องของการชี้นะครับ หนึ่งในรูปที่เก่าแก่มากๆของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเราก็คือ The Creation of Adam ครับ ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างโดยศิลปินในตำนานอย่างไมเคิลแองเจโลใช่ครับ ภาพนี้เป็นผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกชิ้นหนึ่ง มันเป็นการชี้ครับจากหัตถ์ของพระเจ้าที่เป็นการก่อกำเนิดมวลมนุษย์ขึ้นมา มันดูทรงพลังสุดๆครับ การยื่นนิ้วออกไปนะฮะดูเป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังเพียงแค่ยื่นนิ้วชี้ออกไปจากบรรดานิ้วมือทั้งห้าก็สามารถตีความได้หลากหลายครับ เปรียบเสมือนงานศิลป์ของโดนัลด์จัดและซอลลีวิทเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาดูเหล่าตัวละครจากเกมและการ์ตูนกันบ้างครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าสื่อบันเทิงเหล่านี้มีการให้เหล่าตัวละครนั้นนะครับ ชี้เพื่อสื่ออารมณ์อยู่เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการชี้แบบเบสิกนะฮะ เช่นการสั่ง บางก็ชี้เพื่อข่มขู่ ชี้เพื่อโจมตี ชี้เพื่อเรียกสแตนออกมาเป็นต้นครับ หรือจะชี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจด้วยก็ยังมีใช่ไหมฮะทางทางที่ชีวิตจริงเนี่ยผมเองนะฮะแทบจะไม่เคยเจอคนชี้หน้าแล้วบอกว่าฉันนะนะจะต้องเป็นนั่นนู่นนี่ให้ได้เลยจำเอาไว้ให้ดีละอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ ตัวละครที่จะพูดถึงก่อนแรกๆเลยนะฮะแน่นอนก็คงหนีไม่พ้น Phoenix Wright จากเกม Ace Attorney ครับจาก Capcom นั่นแหละ ทนายสุดหล่อเท่ครับที่มีท่าชี้อันเป็นเอกลักษณ์ใช่ครับ จะปกเกมกี่ภาคกี่ภาคพี่แกก็คือชี้ ชี้แล้วก็ชี้แทบทุก artwork ครับที่เราได้เห็นนั่นมันก็คือชี้ แม้แต่โลโก้มันก็ยังชี้ฮะคุณคิดดูเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นครับสำหรับผมแล้วถ้าพูดถึงตัวละครจากเกมครับที่ชี้นิ้วจนเป็นอันจดจำมากที่สุด ยังไงก็ต้องเป็น Phoenix Wright จากเกม Ace Attorney อย่างแน่นอนครับ ส่วนฝั่งอนิเมะนะฮะหรือว่าการ์ตูนนั้นเนี่ยผมกล้าพูดตรงนี้เลยครับว่าการ์ตูนที่ตัวละครนะครับมีการชี้นิ้วมากที่สุดเรื่องหนึ่งเนี่ยยังไงครับก็หนีไม่พ้นโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษแน่นอน ใช่ครับภาพจำของใครหลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึงโจทาโร่ตัวเอกสุดเท่ในภาคที่สามครับที่มีเอกลักษณ์อย่างท่าชี้นิ้วแล้วเรียกสแตนหรือว่าสตาร์แพลตินัมออกมา แต่ถ้าหากคุณครับลองไปย้อนดูดีๆในอนิเมะครับตั้งแต่ภาคแรกเลยมันชี้กันมาตั้งแต่รุ่นทวดมาแล้วครับโจนาธานเนี่ยแหละฮะมันชี้จริงๆครับโจเซฟมันก็ชี้ครับโจทาโร่นี่ไม่ต้องพูดครับชี้บ่อยสุดแล้วฮะภาคสี่อย่างโจซุเกะก็มีชี้ครับชี้นิ้วขึ้นฟ้าด้วยนะฮะเพลงปิดเขาเนี่ยหรือว่าภาคห้าล่าสุดครับที่ทำอนิเมะออกมามันก็มีชี้เหมือนกันครับแล้วมันไม่ได้ชี้แค่ไอเหล่าพระเอกของแต่ละภาคด้วยครับตัวร้ายมันก็ชี้ครับตัวประกอบบางตัวมันก็ชี้ครับชี้ทุกคนเลยครับในโจโจ้เนี่ย แล้วก็ยังมีเกมนะครับหรือว่าการ์ตูนเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับที่เราจะได้เห็นตัวละครต่างๆทำท่าชี้นิ้วกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับกับการที่เห็นตัวละครจากทั้งฝั่งเกมหรือว่าการ์ตูนเนี่ยทำท่าชี้ต่างๆใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นข่มขู่เพ่งเล็งนะครับหรือว่าชี้เพื่อให้สนใจรับรู้ก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้นครับในชีวิตจริงการชี้ใส่หน้าคนอื่นแบบไม่ดูกาลเทศะเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ผิดมารยาทพอสมควรใช่ไหมฮะรวมไปถึงการชี้นิ้วสั่งนั่นนู่นนี่โดยไม่ดูสถานการณ์เองก็ด้วยแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการได้ชี้นิ้วเพื่อทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันเท่จริงๆครับรูปตัวอย่างต่างๆที่โผล่ในคลิปนี้ครับก็คงจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆมันเท่จัดๆครับแบบว่ามองท่อด้วยหางตาครับมัน ไม่รู้จะอธิบายไงมันเท่จริงเพราะฉะนั้นครับแฟนๆ โอ เอส ที่หล่อเท่และน่ารักนะครับก็อย่าลืมมาแชร์กันได้นะฮะว่าชอบการชี้นิ้วของใครมากที่สุดครับมันเท่ตรงไหนทำไมเราต้องชี้ครับแล้ววันนี้ฮะคุณลองชี้หรือยังเฮ้ยมันเท่จริงว่ะคุณผมอัดเสียงอยู่เนี่ยผมลงเสียงอยู่แล้วชี้ไปทางกระจก โอ้โหเท่เลยโอ้นะครับผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมใครๆก็อยากจะชี้นิ้วนั่นเองนะครับแล้วพบกับขยี้Z News ได้ใหม่ในคลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบและแน่นอนฮะว่าใช้นิ้วชี้จิ้มปุ่ม subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไม่รู้ผงอะไรเข้าจมูกให้วันนี้อาการผมจะแปลกๆนิดนึง